ถ้าไม่ได้อย่างนั้นเอาไปทำไม
สนับสนุนโดยอาหารแมวมีโอ
ค่ะกลับเข้าสู่เบรกที่สองของโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะเบรกนี้ค่ะใครที่ ฟินอยู่นะคะกับโตโน่ณิชาแล้วก็เต้ยเชียร์
เต้ยเชียร์
ห้ามพลาดเลยทีเดียวเพราะว่ามาร์คเนี่ยนะคะได้ไปเกาะติดเลยทีเดียว
ใช่ เกาะเป็นตุ๊กแกเลยฮะ
ตุ๊กแกไม่ได้เกาะเป็นหมีนะคะ
เกาะเป็นตุ๊กแกครับ
ค่ะสวัสดีค่ะมาร์คภัทริศ
สวัสดีครับพี่แหม่มครับสวัสดีครับพี่ฝนครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับเมื่อวาน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ไปเกาะเป็นตุ๊กแกเลยครับกับแฟน
ตุ๊กแก
กับงาน
ตัวโตมาก
ตุ๊กแกที่ตัวใหญ่มากๆนะเอาไปตุ๋นได้อร่อยเลยนะครับผมเมื่อวานนี้ก็ถือเป็นวันพิเศษสำหรับแฟนๆของซีรีส์ The Cupid บริษัทรักอุตลุดนะครับเพราะว่าได้มีการจัดงานแฟนมิทติ้งโดยเฉพาะแฟนคลับของเรื่องซ่อนรักกามเทพแล้วก็กามเทพซ้อนกลแฟนๆของทีมโน่นี้
ค่ะ
เต้ยเชียร์พ่อหมีแม่หมีจิ้นกันสุดๆเลยครับเพราะว่าในที่สุดก็มีการจัดงานแฟนมิทติ้งเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการแล้วของทั้งสี่คนแถมจัดเนี่ยจัดพร้อมกันซะด้วยนะครับผมงานนี้เขาบอกว่าเชียร์ฑิฆัมพรเต้ยพงศกรโตโน่ภาคินแล้วก็ณิชาณัฐณิชาเนี่ยได้โควต้าบัตรคนละสองร้อยห้าสิบใบย้ำ
อืม ค่ะ อ๋อ
คนละสองร้อยห้าสิบใบสี่คนเป็นกี่ใบครับ หนึ่งพัน ใบ
โอ้โห
คือมีคนมาร่วมงาน หนึ่งพัน คนแล้วก็บัตรเนี่ยนะครับแจกเนี่ยนะครับหมดภายในสองนาที
อ๋อ
คือสถานที่ หนึ่งพัน คนของโชว์ ดี ซี จุได้เลยนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่แค่บริเวณนี้เท่านั้นที่จะเห็นแฟนคลับนั่งอยู่นะครับล้นทะลักออกมาอยู่ข้างนอกด้วย
ค่ะ
ของบริเวณด้านนอกของเวทีด้วยนะครับที่แฟนคลับมากันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่แค่มากันเฉยๆนะครับพี่แหม่มพี่ฝนครับเพราะแต่ละทีมเนี่ยก็ขนป้ายชื่อป้ายไฟนี่ผมพาไปดูทีละบ้านครับอันนี้เป็นบ้านครอบครัวหมีก่อนนะฮะนี่มีป้ายตั้งอยู่ข้างล่างนะแล้วก็มีป้ายเล็กป้ายใหญ่กันเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวให้ชูให้ดูนะครับผมนี่ ส่วนอันนี้ของทีมเต้ยเชียร์
ค่ะ
ทีมโน่นี้ฮะไม่ยอมแพ้ครับมีเยอะเหมือนกันจัดเต็มกันเหมือนกันนะครับนอกจากป้ายเล็กๆแล้วก็ยังมีป้ายใหญ่ด้วยแล้วก็มีการที่ทีมงานเนี่ยขนป้ายมาแจกมีรูปภาพมีป้ายมีอะไรมาแจกกันเยอะมากคือทุกคนต้องมีอะไรชูอ่ะคือไม่ให้นั่งเฉยๆแต่ที่เห็นอยู่นี้ยังไม่หมดนะฮะผมแอบไปข้างหลังงานครับพี่แหม่มพี่ฝนครับนี่ฮะมีถุงกองอยู่มันคือป้ายที่ยังใช้ไม่หมดเขาบอกว่าเตรียมป้ายมาเยอะเกินไปของทีมเต้ยเชียร์ก็เลยต้องเอามาดองๆไว้ข้างหลังคือใช้ไม่หมดนะแล้วก็บอกว่า
ค่ะ ลงดอก เอาให้คนถือแบบว่าสองมือ
อ่าแล้วนี่
ใครคะ
ไม่ใช่แค่ถือป้าย
เออ
คุณแม่เป็นแฟนคลับเต้ยพงศกรอินถึงขนาดจับลูกแต่งเป็นหมีแพนด้ามาร่วมงานด้วยเลยฮะเป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักมากๆในงานแฟนมิทติ้งครั้งนี้นะครับส่วนบรรยากาศภายในงานต้องบอกเลยว่าคึกคักมากๆเพราะแฟนคลับเนี่ยกรี๊ดกันสนั่นลั่นคอนะครับหลอดเสียงแทบแตกกันเป็นแถวๆเลยนะครับมีการปล่อยเบื้องหลังกองถ่ายฮาๆที่เขาใช้ตอนถ่ายทำเนี่ยที่หลายๆคนจะไม่ได้เห็นแล้วก็หลุดออกมาอันนี้เราเคยเมาส์อยู่นะตอนกะลาแตกเนี่ยนะครับก็เอามาปล่อยกันส่วนผู้จัดพี่หนอรุโนชาของเรื่องนี้ก็มาพูดคุยบนเวทีนะครับแต่ที่เซอร์ไพรส์สุดๆคือพี่ไก่
อ่า ค่ะค่ะ
สุดที่รักของพี่หน่องครับถือเค้กวันเกิดขึ้นมา Happy Birthday ย้อนหลังพี่หน่องด้วยแต่ที่ยอดเยี่ยมกว่านั้นคือมีคนร่วมร้องเพลงกว่า หนึ่งพัน ชีวิตให้กับพี่หน่องด้วยนะครับในงาน
ตกลงก็มีสาม
อันนี้สุดยอดคู่จิ้น
เออมีสามคู่สิคะ
มีสามคู่จิ้นมีสามคู่จิ้นส่วนพอคู่จิ้นแต่ละคู่ขึ้นบนเวทีเนี่ยนะครับพิธีกรก็คือซินดี้มิ้นท์มินทิตานะครับแล้วก็พี่มิกประมูทเนี่ยนะครับตัวชงครับชงได้ชงดีชงเก่งจริงๆชงตลอดงานเลยอย่างคู่โน่นี้เนี่ยนะครับเขาก็โดนชงไปด้วยนะครับผมแต่ว่าโตโน่เนี่ยเล่นกับเขาด้วยฮะคือก็ชงไปด้วยณิชาเมื่อวานนี้จะเห็นว่าจะยืนเงียบๆเขินๆอายๆทำตัวไม่ถูกยิ่งโดนกระแสคู่จิ้นเข้ามาดูซิพี่โตโน่เขาพูดแซวณิชาว่ายังไงกันบ้างครับ
ค่ะ อ่า
ผมอาจจะพูดไม่หวาน แต่ผมจริงใจเสมอ ไม่บอกหรอกว่ารักเธอ จงดูที่การกระทำครับผม จริงชีวิตจริงไม่จำเป็นชีวิตจริงณิชามีความรักที่ดีอยู่แล้วครับส่วนตัวผมเองผมมีหน้าที่รักเขาให้มากๆในละครก็พอ
หวานจริง
รักเขามากๆในละครก็พอ
เออณิชาไม่พูดเลยเขินอย่างเดียว
งานนี้แฟนๆ เออใช่งานนี้แฟนๆต้องบอกเลยนะครับว่าฟินกันสุดๆเลยเพราะว่าพี่โตโน่เนี่ยเขาขงวน The Dust ของตัวเองมาแสดงสดๆในงานนี้ด้วย
อ๋อ ค่ะ
แถมยังควงคู่จิ้นณิชาเนี่ยขึ้นมาร้องเพลงด้วยนะครับว่าแต่ณิชาเนี่ยจะทำตัวยังไงร้องเพลงถูกไหมต้องร้องกับนักร้องตัวจริงอย่างนี้
นั่นน่ะสิ
ไปดูกันฮะ คือคืองานคือเมื่อวานเนี้ยเขาก็จะมีดังผมหนึ่งคนได้คิดณิชาก็จะร้องแค่มั้งแค่คำเดียวพอคืออย่างอื่นร้องไม่ได้ส่วนคู่นี้พ่อหมีแม่หมีนะครับผมเห็นอย่างนี้คือเขาแยกไมค์กันร้องใช่ไหมแต่มันมีฟินกว่านี้ครับเป็นอะไรไปชมกันครับ
เออเออ ค่ะ ค่ะ คือ
พิธีกรทนไม่ไหวบอกเต็มที่ไปเลยเมื่อกี้อาจจะเห็นนะมีคนพิเศษมาอีกคนหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่างานนี้ต้องกรี๊ดหนักกว่าเดิมเพราะว่ามีตัวร้ายจากทั้งสองเรื่องคือจีสุทธิรักษ์แล้วก็รอน ภัทรภณเนี่ยมาร่วมขึ้นบนเวทีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับผมแล้วก็งานยังไม่จบแค่ร้องเพลงนะมีเล่นเกมด้วยอย่างทีมโน่นี้เนี่ยเขามีแข่งเกมกันสามแบบก็คือแข่งกินขนมตะโก้มีโยนตัวสล็อตตุ๊กตาสล็อตโยนตะกร้ออย่างนี้แล้วก็มี
เออ
ลงตะกร้า
แข่งเกมเออลงตะตะกร้อตะกร้อนะแล้วก็มีการแข่งเล่นเกมจิ๊กซอว์กันด้วยนะครับผมส่วนบ้านเต้ยเชียร์นะครับฟินมากเกมเขาเนี่ยเป็นเกม
เกมอะไร
ห้าสี่สามสองหนึ่งหันหน้าหากันแบบช็อตแบบฟินเหมือนในเกาหลีอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ไม่ใช่แค่พ่อหมีแม่หมีเอาลูกหมีมาเล่นด้วยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเกมที่น่ากลัวมากคือให้แฟนให้แฟนคลับเนี่ยมาเป็นผู้กำกับ
ค่ะ
ฉากสั่งให้ทำอะไรต้องทำนี่มีอุ้ม นี่โอ้ยเขินอะไรขนาดนั้นโอ้โหผมหูแทบแตกครับกรี๊ดกันขนาด
โอ้แฟนๆคงแบบ ยิ้มแก้มแตก
เฮ้ยหอม
นั้นมีให้หอมแต่มีหมีมาอยู่ตรงกลางนะ เอาเป็นว่าฟินมากนะครับผมผมไปผมก็ยังฟินด้วย
นี่ดูไปก็ยังฟินตามเลยนะคะ
ฮะเห็นพี่แหม่มเริ่มกรีดโต๊ะเรื่อยๆนะครับผมมียอดเอ่อมอบเงินทำบุญด้วยนะงานเมื่อวานเพราะเขามีการจำหน่ายเสื้อนะครับผมก็คือเงินถึง
อ๋อ
หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับซึ่งพี่หนอรุโนชาเนี่ยก็มอบเงินให้แต่ละบ้านนำไปแบ่งทำบุญกันต่อไปด้วยเช่นกันนะครับผม
อืม อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็อย่าลืมติดตามชมนะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายของซีรีส์ The Cupid บริษัทอุตรุดนะครับก็คือกามเทพปราบมารผมพูดเร็วไปใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
เออ
วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ที่พูดเร็วเพราะว่ายังมีข่าวที่มันจิ้นกว่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมจะบิวอารมณ์ไปเรื่อยๆจนจบ
ใช่ รอ
มาค่ะ
ช่วงเบรกสองนะครับผมพร้อมไหมครับพี่แหม่ม
มาค่ะ มาค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมนะครับ
อยากดูมากเลยค่ะ
ซองฮุน